ทางด้านของนายกนะคะอบจ.นราธิวาสค่ะได้ชี้นะคะว่าเด็กนราต้องกล้าแสดงออกค่ะพร้อมหนุนการจัดวันเด็กปีนี้ต้องยิ่งใหญ่ค่ะให้สมกับที่เด็กๆรอคอย ที่บริเวณสนามกีฬานะคะแยกตำรวจน้ำเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสค่ะนายกูเซงยาวะฮะซันนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นประธานเปิดงานวันเด็กประจำปี 2566 นะคะโดยมีนายปารมีพิมานแมน สมาชิกสภาองค์การบริหารจังหวัดนราธิวาสค่ะในฐานะเลขานุการสภาการบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนะคะพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นค่ะเพื่อส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทางด้านของโอกาสนี้นะคะนายสารีฮูดินฮาบูประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่ารู้สึกดีและก็ในการที่ว่าจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ทำให้ภาพที่เห็นเด็กๆในพื้นที่เนี่ยมาร่วมงานก็เชื่อว่าสร้างความสุขความสนุกสนานให้กับเด็กๆได้อย่างแน่นอนอีกทั้งทุกคนก็ได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยค่ะ
ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสก็ร่วมแสดงความยินดีที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสร่วมกันจัดงานวันเด็กขึ้น ในส่วนของอบจ.นราธิวาสนั้นยืนยันว่าปีหน้าจะจัดงานเพื่อมอบความสุขให้กับเด็กๆอย่างยิ่งใหญ่ และที่สำคัญเด็กในพื้นที่นราธิวาสต้องมีพื้นที่ในการแสดงออก เพื่อให้เด็กเหล่านี้มีพัฒนาในด้านความสามารถต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้มีการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานทั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส สถานีวิทยุ 912 และตำรวจน้ำ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็มีเด็กๆในพื้นที่ทยอยเข้าร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เด็กๆก็จะยังได้รับประทานอาหารและน้ำดื่มฟรีตลอดทั้งการจัดงานนะคะ แล้วก็สามารถรับชมการแสดงน้องๆเยาวชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ